ก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกทาง YouTube Channel นะครับ แล้วก็เพื่อนสมาชิกในกลุ่มนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องชาร์จระบบออโต้นะครับ KENDE นะครับ รุ่น เอฟ ซี สองศูนย์ อี นะครับ ตัวนี้เป็นระบบออโต้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จ่ายโหลดต่อเนื่อง ยี่สิบ แอมป์นะครับ peak ได้ถึง หนึ่งร้อย แอมป์นะครับ ที่พิเศษสามารถ jump start ได้ครับ เดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายทีละฟังก์ชันนะครับ แล้วก็จะทำคลิปการใช้งานทีละ step อีกทีนึงนะครับ วันนี้มาแนะนำเครื่องดูก่อน มาเปิดฝาดูว่าข้างในมันมีอะไรกันบ้าง ปุ่มเขาก็มีสามปุ่มนะครับ เป็นปุ่มกดนะครับ แล้วก็กดเวียน option ไปเรื่อยๆนะครับ รุ่นนี้สามารถชาร์จเร็วชาร์จช้าได้นะครับ jump start ได้ชาร์จได้ สิบสอง ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ชาร์จแบตได้สองแบบนะครับ เป็นแบตน้ำหรือแบตกึ่งแห้ง หรือจะเป็น เอ จี เอ็ม อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องสามารถบอกแรงดันแบตเตอรี่ได้ สามารถบอก voltage สามารถเช็คไฟที่มาจากไดชาร์จได้นะครับ ว่ามาถูกต้องหรือเปล่า แต่ขาดไปสิ่งหนึ่งนะครับที่ไม่มีนะครับ คือวัดกระแสนะครับ ไม่มีมาให้ เพราะว่าเนื่องด้วยต้องทำการ jump start นะครับทำให้อาชั้นในนี้ไม่สามารถติดตั้งเข้าไปได้นะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่าเครื่องมันเป็นออโต้ แล้วก็เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ สามารถเริ่มทำงานที่แรงดัน แปดจุดห้า โวลต์นะครับ แล้วก็แรงดันตั้งแต่ สิบเอ็ดจุดห้า ถึง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ จะเข้าโหมด jump start นะครับ คือตัวนี้นะครับ ล่างนี้ครับ กด สมมุติเราเสียบปลั๊กเปิดเครื่องนะครับ เอ้ย ไม่ต้องเปิดเครื่องนะครับ รุ่นนี้ไม่มีปุ่มเปิดเครื่องนะครับ เป็นเสียบปุ๊บทำงานเลย สมมุติเรากดครับ แบตเตอรี่เรามีแรงดัน สิบเอ็ดจุดห้า ถึง สิบสาม สิบสี่ โวลต์นะครับ เรากดปุ่มนี้มันก็จะเลื่อนแค่อันนี้นะครับ อันนี้มันจะไม่ขึ้นนะครับ เราก็จะตั้งตรงนี้ได้ เลือกฟังก์ชันตรงนี้ได้ แต่ว่าไม่สามารถเข้าโหมดชาร์จได้นะครับ เพื่อนๆต้องไปทำการคลายประจุทิ้งก่อนนะครับ ให้เหลือต่ำกว่า สิบเอ็ด โวลต์ถึงจะมาคีบแล้วจะเลือกสองฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ว่าจะชาร์จช้าชาร์จเร็ว แล้วก็เจ้าตัวนี้เหมือนทั่วๆไปนะครับ คีบกลับขั้วได้นะครับ มี แอล อี ดี เตือนแต่ไม่มีเสียงเตือนนะครับ เรามาลองดูด้านหลังนะครับว่า ด้านหลังมีอะไรมั่งอึ๊บ หนักมากครับ ด้านหลังก็จะมีปลั๊ก เอ ซี นะครับ สายปลั๊กคีบสองอัน ฟิวส์ ครับ มีฟิวส์ให้นะครับ ฟิวส์ก็จะใส่ไว้ให้ แปดสิบ แอมป์นะครับ นี่นะครับ มีฟิวส์สำรองแถมมาให้หนึ่งอันนะครับ มีพัดลมระบายความร้อน สเปคเครื่องอยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้กินไฟขาเข้าสูงสุดนะครับ ประมาณ สี่ แอมป์ เรามาดูขนาดของหม้อแปลงกัน นี่เป็นขนาดของหม้อแปลงนะครับ หนักมาก ความสูงของหม้อแปลง ห้า นิ้วนะครับ ความสูงของหม้อแปลง ห้า นิ้ว ครับ ส่วนด้านนี้ก็ ประมาณ ห้า นิ้วสองนะครับ อันนี้ ครับ ด้านนี้ ห้า นิ้วสองนะครับ โดยประมาณนะครับ ขดลวดไฟเข้านี่นะครับ เส้นใหญ่เหมือนกัน ไฟออกก็เส้นใหญ่นะครับ กลับมาด้าน control ก่อน อึ๊บ หนักเยอะมากครับ ในส่วน control นะครับ control หลักนะครับ อยู่ที่แผงด้านหน้าตู้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นชุด control ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ซึ่งมันจะทำให้ระบบเล็กลงนะครับ เปิดมาแทบไม่เจออะไรเลยนะครับ ส่วน เจ้าบอร์ดตัวนี้นะครับ จะเป็นบอร์ด Control Power นะครับ โดยที่ Heatsink จะมี เอส ซี อาร์ สองตัวนะครับ ขนาด หกสิบ แอมป์ หกร้อย โวลต์ ขนานกันอยู่นะครับ ได้ด้วยทรานซิสเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบอร์ดตรวจจับแรงดันนะครับ แล้วก็ วงจรตัวนี้ไม่มีไดโอด rectify นะครับ ใช้ เอส ซี อาร์ rectify ตรงเลยนะครับ โดยขั้วบวกเขานะครับ ต่อจากหม้อแปลงผ่านฟิวส์ออกไปปากคีบเลยนะครับ แล้วก็ เอส ซี อาร์ สองตัวสองฝั่งฝั่งนี้ตัวหนึ่งฝั่งนี้ตัวหนึ่งนะครับ จากหม้อแปลงนี่นะครับขดไฟออกนะครับ หม้อแปลงขดไฟออกนะครับหม้อแปลงนี้นะครับ ขดไฟออกเขาจะพันมาสองเส้นนะครับ เส้นหนึ่งจะแยกมา เอส ซี อาร์ ฝั่งนี้ตัวหนึ่ง ก็แยกมา เอส ซี อาร์ ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อขนานกันนะครับ ส่วน ลวดที่ใช้นะครับเป็น ไม่ใช่ลวดอลูมิเนียมนะครับเอ้ยไม่ใช่ลวดทองแดงนะครับ แต่เป็นลวดอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมชุบนะครับ ก็หม้อแปลงเขาไฟหลักนะครับ ไฟหลักที่ออกมา สำหรับ ต่อไปชาร์จแบตนะครับห้าสิบสี่โวลต์นะครับ สองชุด ชุดหนึ่งห้าสิบสี่โวลต์ฝั่งนี้ อีกชุดหนึ่งห้าสิบสี่โวลต์ฝั่งนี้ แล้วก็ขนานกันออกมาที่ปากคีบที่สายขั้วลบนะครับ ส่วน สายปากคีบนะครับ ก็ใหญ่โตมโหฬารหน่อย แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดู นะครับ สายใหญ่นะครับ ครับสายใหญ่ แต่ เป็น สายเหมือนสายตู้เชื่อมนะครับอลูมิเนียมชุบทองแดง นะครับ ตัวเครื่องก็ ไม่มีอะไรมากส่วน เจ้า ระบบ jump start นะครับ คือตอนแรกผมเข้าใจว่า อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีหรือสามนาทีระหว่างที่เราคีบแล้วเครื่องนับถอยหลังนะครับ จะเป็นการประจุชาร์จไฟเข้าไปในแบตนะครับแต่ผมลอง test แล้วนะครับ ใช้แอมมิเตอร์ลองต่อดูนะครับไม่มีกระแสไหลนะครับ เท่ากับว่าสามนาทีที่เรารอเนี่ย ไม่มีอะไรเลย พอครบสามนาทีปุ๊บ เครื่องก็ standby พร้อมพอเราไปไขกุญแจสตาร์ทปุ๊บ นะครับตัวเครื่องจะจ่ายกระแสตรงจากหม้อแปลงนะครับเข้าแบตเตอรี่พร้อมกับจังหวะที่เราสตาร์ทนะครับ โดยแรงดันสตาร์ทที่ ผม test คร่าวๆโดยการจำลองโหลดนะครับ ออยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปดจุดห้า โวลต์นะครับกระแส สี่สิบถึงสี่สิบห้า แอมป์นะครับ เป็นค่าเฉลี่ยที่ผม test โดยการจำลองโหลดนะครับ ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับคลิปนี้ ครับ แล้วก็ น้ำหนักเยอะมาก อย่าลืมนะครับ เจ้าเครื่องตัวนี้เป็น ระบบ ออโต้ทั้งหมดนะครับไม่มีสวิตช์เปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับถ้า ได้ซื้อไปใช้งานอย่าลืมนะครับคีบอยู่แล้วบอกเครื่องไม่ทำงานนะครับ ถ้าแรงดัน สิบเอ็ด กว่าถึง สิบสอง กว่านะครับจะเข้าโหมด jump start อย่างเดียวเลยนะครับถ้าอยากชาร์จต้องไปคลายประจุทิ้งนะครับ สำหรับแบตที่ มีแรงดันนะครับ แต่ไม่มี กระแสหรือ ซี ซี เอ นะครับ ผม สิบสอง โวลต์ผมลองปล่อยเหลือสัก สิบ โวลต์นะครับ เราทำการคีบชาร์จนะครับมันก็จะเลือกได้เป็น manual หรือเอ้ยเป็น normal หรือว่าเป็น ชาร์จเร็วนะครับ fast charge ก็ชาร์จได้ปกตินะครับ ก็ท้ายคลิปนี้ยังไม่มีอะไรนะครับท้ายคลิปนี้ต้องขอขอบคุณ คุณพี่พีรณัฐนะครับที่ส่งเครื่องแล้วก็น้ำยาบำรุงรักษาแบตเตอรี่ เรเคนมาให้ผมทำการ test นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยทำคลิปลงนะครับ คลิปนี้ก็แนะนำเครื่องก็จบไปแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับ เครื่องกับน้ำยาเดี๋ยวผมแปะ ลิงก์ของพี่พีรณัฐไว้ให้แล้วกันนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อพี่เขานะครับ ขายไม่แพงนะครับ คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ